เฮียมันแถบไหนเฮีย ทูแท็บได้ไหมทูแท็บ รู้จักคูวันแท็บเปล่า
ว้าย
มันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
ขวาซ้าย
เอายังเอายัง
Flank ครับ
แวร์
ระเบิดอยู่ตรงนู้นนะเว้ยมึงมาอะไรตรงนี้ก็เต็มเลยเนี่ย
โอ้ยเลสไอ้เฮีย แล้วบอมไอ้เฮียมาทำเฮียอะไรกันเนี่ย
เออเฮเว่นเฮเว่น
อ้าวเหรอ
ผมอยู่นู้น
ยิงมันดิ
เฮ้ยเฮ้ย
มันเจ็บแล้วเลสอะตรงยี่ช็อตอะ
เฮ้ย
กลัวแผล รู้สึกได้เลยอ่ะ
เออ
เอาไอ้เหี้ยโอเมน sorry
ด้านใหญ่ เฮียเลยได้ ขวาก่อนเช็คขวาแล้ว เฮ้ยพร้อมคัดไปเพื่อนฮิวก่อน
เฮเว่นตัว
ไอ้พร้อมอุ้ยเหี้ย
น่าจะเฮเว่น
Let's try, bro.
sorry sorry โอเค
ไอ้เหี้ย
เธอยังจำเรื่องเราในวันวานได้หรือไม่
ไม่น่าได้นะไอ้เหี้ยเฮ้ยเฮ้ย
อย่าตามชา
เธอยังมีใจฉันคนเดียวยังรอฉันแค่คนเดียว
เฮ้ย เฮ้ยมาล็อกกับมึงไปไอ้เหี้ย
โอ้ย
เธอยัง
ไอ้ยาเหี้ย
เอา
Forget 了， long time no listen 了。
มันบอกว่าอะไรวะ
Potato.
โปเตโต้เหรอ
โปรเตรโต
ไอเฮียดีแม่งของจริงว่ะ
เหี้ยฟังเพลงไทยอ่ะไอ้เหี้ย
ดี
แม่งซื้อไปกันหมดเลยเฮ้ยบันดาลมาไอ้เหี้ยเว้ย เด็กเหี้ย
มองซ้าย ไม่มี
เฮ้ย
ขวา
ทำไมกูเหมือนเห็นวะ
ไม่เจอ
ตายแล้ว
เฮ้ย
เช็คซ้ายก่อนนะ ฟังยังเออ
กลัวตรงนี้มา ระวังนะ
มันวิ่งไป เออไปใช่รู้ ตรงนั้นแหละความเจ็บแล้ว
ใช่เหรอ
เออ กูยิงไป70อะ
กูอีกเจ็ด
กูวางเปิดอยู่
Spike is here.
แต่มันกูจริงไอ้เหี้ย เออ ใจเย็นเพื่อนใจเย็น
คำดาว
ได้อยู่ได้อยู่
ไอ้ชื่อว่าอะไรวะ
นาย
เออ
เฮ้ย
ไอ้โน้ต
ส่งเป็นภาษาไทยดิ
สวยครับ
สวยมากสวยมาก
สวยครับ
เฮ้ย
ใช่ไหม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เออ เออ
ไอ้เหี้ย
Sorry นะ my friend
อย่า
เฮ้ย sorry นะ my friend
ก็ itchy itchy มากๆนะ
ฮะ
ฮะ
again again
Itchy itchy มากๆ
ฮิจิ
คืออะไรวะอีจีวะ
Itchy itchy
เหี้ยแล้ว
อิจิ is mean
Itchy means you know you itchy, you scratch scratch.
เฮียอะไรของแม่งวะ
รู้จักแต่อินเดียไอ้เหี้ย
ใจวะ
โอ้กูโดนผียินได้เนี่ย
อุ้ยไอสัตว์ถอยถอย กุ้ง
Fall back, fall back.
กุ้ง
Raise.
ผู้เหลือเก้า
คิวไปได้ไอสัตว์
เหี้ย เขาเรียกอะไรนะ เหยียบไฟ
Watch flank.
เฮีย
เอ้ยขอบใจมาก
แม่งเอ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไปเจอ
อ๋อ
กัน
เฮีย
ฝากเพลง
ชุบกูดิชุบกูดิ
นี้
โอเคโอเค
โอ้ชุบกูหน่อยเพื่อน
ไป จาก
โอ้โหยินเบ้เปิดให้ฟังเลยสัตว์เลย
ไอ้ กูก็ว่าทำไมแม่งยืนอยู่ที่ฐานตั้งนานเลยเฮีย
โอ้ชุบกูหน่อยเพื่อน
มึงชุบมึงก็ตายดิสัตว์
ชุบเลยเพื่อนชุบเลยเพื่อน
Go go push push push. Go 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 go.
ฮะโกบีเปล่า แล้วปืนกูอยู่ไหน
โอเมนโอเมน
อะไรนะ
ฮิวฮิว
อ๋อขอบคุณครับ
Go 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 I can flash.
One back, one back.
เฮ้ย back side.
One back, one back. Ulti, ulti.
เฮ้ย ใครมึงวามาเหรอ
เออ
Back, back, back. Elbow. Down, nice one.
อยู่ตรงนั้นเธอเป็นอย่างไรก็ไม่รู้
ไร ไม่รู้
ก็เปิดให้มึง
ฝากเพลงนี้นิดไป
เฮ้ย
ถามเธอ อยากจะรู้ในความ
ในความเป็นไป
ประสานเสียงกันเหรอไอ้เหี้ย
ยังคิดถึงฉันทุกนาที
อยู่หรือเปล่า
มันร้องเพราะจังวะ
อยากจะรู้ในความเป็นไป เธอยังคิดถึงฉันทุก
เฮ้ยไม่ได้ยินเสียงเหี้ยอะไรเลย
ไอ้เหี้ยกูเหงื่อแตกเลยสัตว์เย็ดแม่
เย็นเลยไม่ได้ยินเสียงเหี้ยอะไรเลย
คือซื้อ skill เลย
แหมแล้วเมียแม่งโรแมนติกเลยนะไอสัตว์แหมให้ฟังโปเตโต้
เอาปะกู ulti ได้ เฮ้ย back site back site สัตว์
มาที่เลยวะเฮีย
low low ไม่ได้ low
ไอ้เฮียพร้อมไม่ตายวะ
อ้าวตายแล้วตาย แล้ว
The flank on.
กูลบ4 1,000เลยเหรอพร้อม
148ไอสัตว์
บอมมา
ตรงนี้
No time, no time, no time. Faster, faster, no time already. I can just go, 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 fuck it, just die, then die.
ก็ใส่ เคี้ยอะไรวะ
Let's go, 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 go.
เอโบเอโบ
เดี๋ยววัน
โอ้โห
ให้ตังค์กูหน่อยก็ได้
นายทายบร นายทาย
Sorry นะ
เธอยังมีใจฉันคนเดียว ไอสัตว์
ยังรอฉันแค่คนเดียว
<laughs>
เฮ้ยต่อได้ด้วยวะไอ้เหี้ย
พี่ปั๊บต้องภูมิใจ
ไอ้แม่งร้องชัดกว่ากูอีกไอ้เหี้ย
ร้องเพราะกว่าด้วยไอ้เหี้ย แหมเมียแม่งโคตรโรแมนติกไอสัตว์
ไอ้เหี้ย ไอ้ขอไอ้จีเมียนมาดิ
ขอแล้วพี่เดี๋ยวก็โดนมันเล่นหรอก
เหี้ย
กลับมาก่อนไอ้กุ้งเดี๋ยวมันใส่ skill
รอของมันหมดก็ได้
ไป B เลยไป B เลย
เปิดได้ละ มึงมีวอลปิด TP แม่งไปเลย
ตรงไหน
เอาไปละ
Why?
ใช่ใช่
เฮ้ยเนี่ยเกินไปเปล่า
ไอ้เหี้ยกูนึกว่ากูเป็นคนเอาระเบิดมาเลย
สบายสบาย
เฮ้ย
ไปคือคุณไทย
Next song next song next song
Next song next song อ่า
แสงสุดท้าย
เฮ้ยเจ้
Yeah รอเลยนานนานนใจ
รอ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 นานนตาย
เอ้ย
กับทางที่ลอยเอาไว้ด้วยขวากน้ำ
นะผม
ทิมเท just pay
ดาดูเพลง
Next song next song Fuck your mother fuck your mother
ฮะ
มันแม่มาเหรอ
ไม่ใช่อะไรสัตว์
ฮะ
ตลกนะไอ้เฮียหลัง
เฮ้ย ไม่ใช่ด่านไอ้เหี้ย
อ๋อ
Wait a minute.
เป็นอะไร เอ้าคุณโดนอะไรอ่ะ
Thank you bro.
เอ้า
หลังมาแฝงกูก้าว
Go.
กูตายช็อตอย่างนี้ตลอด Oh my friend.
Two elbow left two elbow.
ตู้เอลโบนะตู้เอลโบตีสวนไม่ได้เต้นเนี่ย
All one more one more. Left side.
ไม่ประเทศ
Wait wait wait. Don't pick don't pick. Why?
มาแล้ว ไม่ทันเลย
Why he squat down ah?
Noob.
No no no.
ดำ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 
Yeah.
อ้าว
What is that?
จะออกไปแตะขอบฟ้า
เอ้ย
หยุดดีๆได้ก่อนเดี๋ยวมันก็เปิดให้ฟัง
ไอ้เหี้ยเจ๊ดอะกูก็ว่าไอ้เหี้ยกูว่าแม่งหลุดไปกูเห็นแม่งยืนอยู่ตรงเนี้ยไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยว่ายืนทำอะไรเออ <laughs> มันนึกว่าพี่ปั๊มมาเล่นด้วย
ที่ปั๊มมาเลยด้วยสัตว์สวัสดีครับ คือมัน
เจ็ด swap swap
เฮ้ย
ไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรอะไร
จะไปแทงจมูกอ่ะ นี่อย่าได้ออฟแม่งอ่ะแม่งโคตรสวย
ไม่ใช่คุก้าเลยนะ ระวังนะ
น่าจะมีเศษ มันวอ แปลก
กูกล้ากูกล้า กูก็ว่าอย่างนี้ทำไมมันแปลก
เอามัน โอ้โห
โดนไอ้เพื่อนด้วยไอ้เหี้ย
อยู่นี่หลังไซส์นี่ สวย GG bro
ขอบคุณนะครับ
ครับ see you next time bro.
See you next time. Thank you นะ
เฮ้ยแต่กิ้วนะมีมารยาทวะไอ้บอยมีมารยาทวะ See you next time bro.